สั้นเรื่อง ว่าแม่ฉันไปสุพรรณเป็นยังไงกันล่ะกันเลยพ่อ แล้วก็ส่งแม่ไปสุพรรณแล้ว ไปกันดีกว่าพ่อ อืม น้องไปกัน โอเค น้องก็ไปด้วยนะ พ่อตามมาป่ะ เรามา เล่นขายของกันดีกว่า เรามาจัดร้านตรงนี้ดีกว่าให้พ่อดูว่าเราแต่งงานยังไงปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อนพ่อไปเลยนะ พ่อเดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวพ่อไปดูทีวี ช่อง ทัวร์คุณต่อยกันนะคะไปดูช่องคุณต่อย ลูกตามมาทำไมจ๊ะ ดูไว้ดูว่าพ่อทำอะไร อุ้ยอะไรอ่ะอืม ดูดีๆมากรอบพ่อเฉยเลยเนี่ยพ่อเขียน พ่อจะทำอาหาร พ่อทำอาหารไม่เป็น ไปดีกว่า ดูสิมีตึกด้วยนะเนี่ยนี่มาเล่นกันดีกว่า
อี
อาอีเอา
ว้าวสนุกเหมือนกันนะเนี่ยว้าวไปเล่นตึกดีกว่า
สวัสดีเจ้ากุตุกเกอร์ตา เอ๋ พี่ไปไหนมาหนู ตามมันได้ยินนะ พี่เป็นนักก่อนพี่เก็บจุดเล่นดีกว่า เซมาเจ้าแมวมานี่มีลูกค้าใช่ไหมเจ้าแมวมานี่นะ ไหนเรา เราเคยดีไว้หน่อย ดีไปดีไปดีไปดีดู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  เย้สะดุดสะดุดเลยเก็บดีกว่าเก็บเสร็จแล้วน้องกิน วันนี้แม่ สองวันแน่ หนึ่ง เจ้าแมวเหมียวมาทำไมผมอยากเล่นน้ำเนี่ยมันร้อน เลยมาเล่นสนุกกัน อาชีพ อาชีพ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  อาชีพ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  เป็นไงเนี่ย เอ้ยเยเยโยเยโยเยโย เอ็นกันดีกว่า วิววิววิวเจ้ เทเสร็จแล้ว ตอน ใกล้จะมืดแล้ว
เปลี่ยนสีเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยสีมาเลย
กี้นะทุกคนเราไปเราไปโทรหาเนี่ยนะ ขออภัยด้วยนะ เปลี่ยนชุดกันดีกว่าน้องเจ้าแมวเหนียวเราตรงนี้กันนะ
โอเคครับโอเคครับ
เปลี่ยนเส้นนะเฮ้ยอยู่ดีชุดเปลี่ยนสีเฉยเลยนี่เสร็จเหมือนกันเนี่ยชุดเนี้ย น้องไปเอาเอาชุดมา
ชุดเสร็จแล้วเนี่ย
สิบกันเนี่ยนะเนี่ย เฮ้ยแย่ติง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  เออคือร่างอะไรได้ใครคะ ได้แล้วจ้า เสร็จแล้วอุ้ย เสียวเสียวฟันนั้นเนี่ยไปดีกว่า
ได้เวลากินจ้าจ้า อืมข้าวแบบพิเศษมากเลยเนี่ย
อร่อยมากเลยนะเนี่ยอ่ะ ทำไมข้าวพ่ออะไรฟ้าเลย จนถึง เที่ยงคืน
ฟิตฟิวฟิวฟิวโอ้โห ทำไมฉันมีขี้ไคลเต็มเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไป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 
กว่า แม่ดีกว่า ไปกันน้อง น้องก็จะ แม่ต้องไปสุพรรณ เป็น ไงกันไหมเออ กับละครสั้น ว่าแม่ฉันไปสุพรรณ เป็นไงบ้าง สนุกกันหรือเปล่า
ถ้าใครชอบ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เมื่อแรงใจให้ต้นอ้อกับต้นอ้อยหน่อยนะคะ และจะทำคลิปแรกๆนะ จะแบบ ทำคลิปแบบ ไม่ค่อยมีคนกดไลค์นะคะ ก็ให้กำลังใจ ละครเราด้วยนะ